ความสนุกคับจอ ไอ ที วี ไม่ดูไม่ได้
ท่านสมาชิกครับเชิญนั่งครับขอเปิดประชุมนะครับ แม่วันนี้บรรยากาศคึกคักนะครับเพิ่งเสร็จจากการประชุมนานาชาติเรื่องโรคเอดส์นะครับ ขอแสดงความยินดีกับคุณหมอต้อมด้วยนะครับที่จัดงานได้ประสบความสำเร็จครับ
ท่านประธาน
ครับท่านอุสมานมีอะไรเหรอครับ
ผมน่ะไม่มีอะไรหรอกครับท่านประธาน
ไม่มีอะไรก็นั่งลงนะครับ ไม่ไม่มีอะไรแล้วลุกขึ้นมาทำไมล่ะครับ
แต่ที่หมอต้อมมันมีอะไรนักหนาทำไมไปล้อมกันอยู่ตรงนั้น
เพิ่งเสร็จจากการประชุมนานาชาติเรื่องโรคเอดส์ครับ
มันไม่เกี่ยวครับท่านประธานครับ ประชุมนานาชาติก็ประชุมกันไป แต่ที่นี่เป็นสถานที่ประชุมอันทรงเกียรติ แล้วมาถึงก็จะมาแจกกล้วยกันอยู่ตรงนั้นน่ะ ถ้าจะแสดงความยินดีก็มีเยอะแยะไปสนามหลวงก็มีสวนลุมก็มี
ผมเข้ามาผมก็เชิญให้ทุกคนได้กลับไปนั่งที่เรียบร้อยแล้วครับ
ทำไมจะต้องมาที่นี่ ไม่ประธานไม่ได้เชิญสำนึกกลับมันไปนั่งเองดังนั้นน่ะ
กลับไปนั่งเองแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรแล้วครับ
ท่านประธานครับ
ครับ ท่านสมชายมี
ท่านประธานมองผมหน่อยสิครับ เดี๋ยวนี้ท่านประธานไม่เห็นผมอยู่ในสายตาแล้วเหรอครับ
มันมันอย่างนี้ครับท่านสมชายมันมีนายตำรวจตัวสูงสูงบังหน้าผมอยู่ครับ เชิญครับท่านสมชายครับ
แล้วท่านประธานนึกว่าท่านเตี้ยคนเดียวเหรอฮะ
ที่ท่านพูดกับผมนี่ท่านลุกขึ้นยืนหรือยังครับเนี่ย
ยืนเรียบร้อยแล้ว ท่านประธานพูดอย่างนี้เสียดสีนะครับจะให้ผมลุกขึ้นมางอยโต๊ะเหรอครับ
ช่วยพูดให้เป็นภาษาสากลหน่อยครับ
ว่าขอประท้วงท่านอุสมาลุหยีผู้ซึ่งกำลังประท้วงอยู่เสียดสี รัฐบวมของเราตั้งหน้าตั้งตาทำงานหมอต้อมทำงานสำเร็จ ทุกคนชื่นชมแล้วนี่มาพูดอะไรในสภาบอกว่าคุณหมอเนี่ยแจกกล้วยในสภา แล้วหมอหน่อยแกมีกล้วยซะที่ไหนล่ะท่านประธาน ให้ถอนนะครับ เสียหายหมด
มันมันไม่เสียหายอะไรหรอกครับเรื่องกล้วยไม่เสียหายครับท่านสมชายครับ
ครับ
ครับช่วยช่วยนั่งลงครับ
ผมผมว่าไม่เสียหายท่านประธานใช้ท่านสมชายกับผมนั่งลงนะครับใช้เดี๋ยวนี้เลยเอาเอาใช้ใช้
อ่านั่งลงทั้งคู่ครับนั่งลงครับ
อ่าครับนั่งนั่งนั่งประธานบอกให้นั่งก็ต้องนั่งต้องเคารพตะนั่ง
ครับ ครับ
นั่งก่อนดิ
นั่งก่อนนี้
ท่าน
นั่งก่อนดิ
เนี่ย
ก่อนนี้
ท่านท่านท่านสมชายถ้าคุยแบบนี้โทรหากันดีกว่าครับ ครับคงคงไม่มีเวลามากเลยครับ ครับเอ๊ะผม ท่านรองนายกนะครับวันนี้ท่านนายกท่านก็ติดภารกิจนะครับแล้วท่านรองนายกที่ได้รับมอบหมายให้ มาร่วมประชุมสภานะครับแทนท่านนายกรัฐมนตรี ไม่ทราบว่ามาหรือยังครับพ่อพ่อใหญ่นะ ครับผมก็เป็นห่วงนะครับเพราะว่าวันนี้ สมาชิกฝ่ายแค้นท่านจะอภิปราย ในเรื่องการแก้ไขปัญหาโรคเอดส์ของรัฐบวมเนี่ย
เออเอา เออเอาเอามาค่อยๆรอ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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออขยับค่อยๆหน่อย เออค่อยๆค่อยๆหน้า ค่อยๆค่อยๆอะไร
ต้องชื่นชมพ่อใหญ่นะครับ
เออครับ
แม้ว่าจะป่วยหนักขนาดไหนนะ ก็ยังเข้าร่วมประชุมสภานะครับ ต้องต้องชื่นชมมากนะครับ
ค่อยๆค่อยๆเออเอา
ครับท่านท่านณัฐวุฒิ
นี่ผมไม่สบายใจครับท่านประธาน
อะไร
ผม
ท่านณัฐวุฒิไม่สบายใจนะครับ
คือผมไม่สบายใจว่าสภาแห่งนี้มันจะไม่สงบเรียบร้อยครับท่านประธาน
ดู
เรากำลังจะคุยกันเรื่องบ้านเรื่องเมือง แล้วมีอย่างที่ไหนคนระดับรองนายกรัฐมนตรีมาขายน้ำแข็งใสอยู่เลยครับท่านประธาน
มันไม่ใช่นะ
นี่มีหมดเลย
ช่วงบันทึกสำนึกดีโดยรีเจนซี่สำนึกดีสังคมดีรีเจนซี่บรันดีไทย จังหวัดชัยนาทจังหวัดที่ขึ้นชื่อในเรื่องของพระเครื่อง โดยในวันนี้ทางทีมงานได้มีโอกาสมาสักการะรูปปั้นเหมือนของหลวงปู่สุข ที่วัดป่าคลองมะขามเฒ่า ก่อนที่จะเดินทางไปพบบุคคลผู้มีสำนึกดีในวันนี้ คุณลุงเฉลียวสุขสิงห์ศิลปินดีเด่นสาขาศิลปะสถาปัตยกรรม ผู้สืบทอดและเผยแพร่ภูมิปัญญาด้านการแทงหยวก ศิลปะอีกแขนงของไทยที่ปัจจุบันหาชมได้ยากยิ่ง
สมัยก่อนไม่ค่อยชอบกันเท่าไหร่แล้วเพราะคนกลัว เห็นเป็นของไม่ดีเป็นของศพจะมาแทงตามบ้านยังไม่ได้ ก่อนนี้เขาไม่ค่อยให้แทง แต่ต่อมามันก็เป็นของธรรมดา มันไม่เฉพาะงานศพอย่างเดียวมันงานมงคลนี่ก็ทำได้ ทำไปอย่างเขางานแต่งงานอะไรเนี่ย ก็ยังเคยทำ ทำเป็นซุ้มประตูทำคู่กับดอกไม้
และนี่คืออีกหนึ่งแบบอย่างของศิลปินพื้นบ้านไทยที่สมควรบันทึกไว้ในบันทึกสำนึกดีเพื่อเป็นแบบอย่างแก่สังคมสืบไป ร่วมสนับสนุนโดยที่นอนอิมเมจอิมเมจแล้วคุณจะรักเราพบกันที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ ซาร่าพาราเซตามอลบรรเทาปวดลดไข้ตัวยามาลินคอตเคมิคอนสหรัฐอเมริกา ทุกเสียงที่ร้องเรียนมีความหมายติดต่อได้ที่สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินรัฐสภาโทรหนึ่งหกเจ็ดหกฟรีทั่วประเทศ เครื่องใช้ไฟฟ้ามิตซูชิต้าเลือกความคุ้มค่าเลือกมิตซูชิต้าเครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือน เครื่องดื่มชาเขียวชามะนาวน้ำฟักเขียวตราวายเจดื่มเพื่อความสดชื่นทั้งครอบครัว